สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับ ในค่ำคืนนี้อยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ กลางดึกในค่ำคืนนี้นะครับ มีช็อตเด็ดนะครับ มีช็อตเด็ดหยังมาไปเบิ่งพร้อมๆกันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ มากับใครบ้างมาทำอะไรไปดูกันนะครับ นี่ไงครับ นี่ใคร
บ่เจ้าส่งมันหลด
น้องเบสนะครับ นาคน้อยนะครับ ส่วนทางด้านนั้นสวัสดีครับ ปู่ฤาษีนะครับ
สวัสดี สวัสดีแฟน เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้ออยู่ดีมีแห้งมื้อนี้เป็นบุญวาสนาปู่ได้มาเที่ยวฟังฟังอันบึงกาฬ
บึงกาฬจังหวัดบึงกาฬนะครับเนาะ
บึงกาฬฟัง บึงบึงกาฬว่าจะไปบึงหงหลงมื้อนี้มื้อนี้คืนนี้ฮอดแน่นอนแล้วมื้อนี้
สำหรับค่ำคืนนี้บ่ต้องหลับต้องนอนกันเลยเนาะครับเนาะปู่
บ่ต้องรับต้องนอนกันเลยครับไปนอนน้ำปู่อือลือพุ่นละมื้อแลงนี่
ครับผม
นอนน้ำปู่เฒ่าเล่า
ช่วงนี้ก็
ได้มีโอกาสมาก็เลยจอดพักรถอยู
พักสักหน่อ่ยนะครับ
บึงกาฬอยู่แถวๆชายริมแม่น้ำโขงก็เลยพากันลงมาถ่ายเซลฟี่ไว้ให้ลูกให้หลานเด้องวดนี้ลูกหลานที่มีโชคลาภหลายสุขูสุขคนอยู่เด้
ครับผม ครับผม
มากับ น้องมินน้องเบสไม่ไล่มานำกันมื้อนี้จากมื้อนี้ช่องของพอทองใสพารวยได้มีโอกาสได้มาถ่ายทาดทำนำกันมื้อนี้โอ้มื้อนี้อาจารย์ทองใสมันคือรอแท้เนาะปู่ฤาษีว่าโอ้รอเป็นพิเศษเว้ยมื้อนี้หน้ากะเขาพ่อหน้ามื้อนี้ยังว่าหน้าค่ำดำเครียดมันไงหลายมื้อนี้แฟน
ครับผม ครับผม ขอบคุณครับ
เอฟ ซีมื้อนี้ยังยืนยันตัวเก่าเหมือนเดิมนะพี่น้องตัวเก่าเหมือนเดิม
ไงบ่ได้ บ่ได้หลับได้นอน ตัวใดล่ะบัดนี้ครับปู่
นะ
ตัวใดเนาะครับบัดนี้
ของปู่ฤาษีได้แปดเออห้าแปดสาม
ห้าแปดสามเนาะครับ
เอ่อสองตัวก็คือสองสี่
สองสี่
ของน้องมินปู่เลื่อนเนี่ยก็ได้ศูนย์หนึ่งเก้ากับเก้าห้าเหมือนเดิม
ครับผม
คิดว่าคงคงสิมีโชคลาภกันสุขูสุคนอยู่ดอกคงสุดท้ายนี่เพราะก็จะวางแต่เดี๋ยวไปฮอดศาลปู่อือลือซะก่อนศาลอีพอซะก่อนแล้วค่อยไปนั่งเล่นน้ำเพิ่นดีๆเนาะอาจารย์ต้องใส่
ครับผม
ใส่ใส่แล้วน้องเบสใส่แล้วน้องเบสเนี่ย
น้องเบสอยู่ทางด้านนั้นนะครับ
ก็น้องมินทั้งพุ่นเอาทายน้องเบสกับน้องมินมึงดูบัดนี้
อ๋อ ส่วนทางด้านนี้นะครับ
กับผมเอง
ดูครับทางด้านนี้มีใครมาบ้างนะครับ นี่ครับ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ น้องมินนะครับจับไปใส่ก่อนน้องมินมือนี่สำหรับคำขึ้นนี่
ไปบึงโขงหลง
บึงโขงหลงไปหยังน้อครับบัดนี้ทั้งบึงโขงหลง
เอ่อไปไหว้ปู่ลือครับ ไปไหว้ปู่ลือ
ไหว้ปู่อือลือเนาะ
ครับ
ได้มีพิธีบวงสรวงขอโชคลาภนำบ่น้อบัดนี้
ก็มีอยู่แล้วครับน้ำปูเพิ่นพู้นแหล้ว
ครับผม
ขอน้ำมินก็บ่ได้หยังเด้อ
อ๋อเดี๋ยวช่วงนี้บ่ทันได้มีตัวเด็ดๆดีๆเนี่ยบ่น้อบัดนี้
บ่ครับ
กลางดึกนี่
รอรอรอปู่เพิ่นอันนี้ให้
อ๋อแต่ว่าแต่ว่าแต่ก่อนที่ปล่อยมาเป็นตัวใดลืมแล้วดิที่ปล่อยอยู่ดงนะเพื่อนไหม
อ๋อหนึ่งหนึ่งห้าเก้าครับโอ้บ่แม่น
ศูนย์หนึ่งเก้า
ศูนย์หนึ่งเก้า
ศูนย์หนึ่งเก้าเนาะครับเนาะ
กับห้าเก้าครับ
ศูนย์หนึ่งเก้ากับห้าเก้านะครับ
แมน
สำหรับปล่อยอยู่ที่ดงนะเพื่อนแล้วก็มาลุ้นกันว่า ไป กราบปูนะครับกราบขอพรปู่อือลือนะครับ
ครับ
ปูเพิ่นจะให้ เปลี่ยนแปลงบ่นะครับ หรือว่าจะเป็นตัวเก่าตัวเดิม ก็มาลุ้นกันเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
เอาสำหรับค่ำคืนนี้บ่ได้หลับได้นอนกันเลยนะครับ มีช็อตเด็ดๆกันแน่กลางดึกในค่ำคืนนี้นะครับ ค่ำคืนนี้เป็นวันที่ยี่สิบแปดบ่ ยี่สิบเก้าแล้วบ่
ยี่สิบเก้าแล้วมันขาย
โอ้ลงมือลงโอ้มัน หกทุ่มกว่าแล้วนี่เนาะ
ทุ่มกว่าแล้วเป็นเป็นยี่สิบเก้าแล้ว
หกทุ่มกว่าๆแล้วนะครับ
ขอขอฟันเพลงโอน
ลงส่วน
เป็น
ขอ
วันที่ยี่สิบเก้านะครับเนาะ
ฝากตามข่าว เอฟ ซีเนี่ย
เอา
เอฟ ซี มีหยังก็ทัก ทางคอมเมนต์ พี่มินแหน่เถอะ
ผู้ใดอยู่บึงโขงหลงหรืออยู่แถวอ่าบึงกาฬเนาะครับ ถ้าอยากไปพ้อก็อ่าอยู่บึงโขงหลงเด้อสิไปไหว้ปู่อือลืออยู่หม้องนั้นอยู่ครับ
ขอกราบขอบคุณขอบคุณแฟนเอฟ ซีหลายๆ
ครับผม กะ
ผู้ใดอยากไป
เวลานี่กว่าจะเลือกก็คงจะ เกือบเกือบเที่ยงเนาะ
ครับ
อยู่ประมาณนั้นนะครับ
ส่งไว้
สรุปเราก็คือก่อนเที่ยงนะครับก่อนเที่ยงของวันที่ยี่สิบเก้านะครับ
ขอกราบขอบคุณขอบคุณแฟนเอฟ
พิธีก็คงจะเสร็จนะครับ
ซีด้วยล่ะ ที่ได้ช่วยลูกช่วยหลานช่วยเขามาเบิ่ง
เพิ่นเขามาเบิ่งมาชมเพิ่น
ตัวลูก
เพิ่นบ่ซอยค่าน้ำมูกน้ำมันเนี่ยบ่เนาะไกลปานนี้ <laughs> เนาะ
มาด้วยใจศรัทธา
มาโดยใจศรัทธา
เพิ่นนั่น เพิ่นช่วยดอก
ปู เนาะ เอาจังใดกับพูดละ
อวยพรให้แฟนเพลงมีโชคมีลาภโอ้โอ้แฟนเอฟ
เฮ้ยเอฟ ซีมึงแฟน
ซี
ไป
เพลง
จีบอกกันโว้ย
กราบปูพุ่นละเทื่อหาปูเพิ่นเปลี่ยนแปลงเนาะถ้าบ่เปลี่ยนแปลงก็คงจะเป็นตัวเก่าตัวเดิม
ครับ ครับ
นะครับ เอาก็มาลุ้นกันนะครับ แจ้งหูแจ้งตาพุ่นละประมาณเท่าใดเนาะนี่ที่ว่าจะได้ ไป ถวาย เครื่องบวงสรวงปู่
บวงสรวงนี่ก็สิประมาณบ่เกินสามโมงกว่าดอก
บ่เกินสองสามโมงดอกครับ
ประมาณสามสามโมง
สองสามโมงเช้าของวันที่ยี่สิบเก้าเนาะครับเนาะ
แม่นครับ ครับ
อ้าวขอบคุณน้องมินนะครับค่ำคืนนี้
คร
ไปัต่ออีกนะครับ
บ กะเบิ่งตา
ออกจากนี้นะครับ
ขาน้อยรถ เทิงขับรถมาว่าแม่นบินเอา
<laughs> โอ้ยหนาวก็หนาวนะครับ
ครับ
ผู้อยู่ทางในก็คงสิ หนาวอยู่ที่ผู้อยู่ทางนอกอุ่นนะ <laughs> ผู้อยู่ทางนอกอุ่น ผู้อยู่ทางในคือสิหนาวคักเนาะ
พูดอย่างนี้แต่อีตัวศาสตร์ให้เนาะ
<laughs> ผู้อยู่ทางในนะ
ก็ขอกราบขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับ
นะรีตน
แฟน เอฟ ซี น้องมิ้นแล้วก็แฟน เอฟ ซี ปู่ฤาษีอินดำแล้วก็น้องเบสแม่ไล ขอกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ได้มาซอยงานบวชเด้อ ขอให้งานบวช แม่ชีมินจงจงราบรื่นแล้วก็ ขอให้แฟนเพจทุกๆท่านในทั่วโลกและก็ทั่วประเทศไทย จงมีโชคมีลาภเด้อลูกหลานเอ้ยเฮ็ดหยังทำหยังก็ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาได้สมความหวังตั้งใจ ขอให้มีแต่แต่ความอายุมั่นขวัญยืนอยู่เย็นเป็นสุขความเจ็บอย่าได้ความไข้ก็อย่ามีมื้อวันที่แปดปู่สิไปนอนอยู่ดงนาเพิ่น แล้วก็
ครับผม
วันที่เก้าก็สิมีหมอลำใส่หมอลำหมอลำก่อนใส่แคน ให้ลูกให้หลานได้ให้พี่ให้น้องแฟน เอฟ ซี กันได้เบิ่งกัน วันที่เก้าช่วงประมาณเวลาช่วงบ่ายก็สิได้บวชน้องมิ้นพอดีละ ขอให้แฟนเอฟ
ครับผม
ซี ผู้ใดก็ต้องการมาร่วมบุญร่วมกุศลนำกะ ขอเชิญนะครับเด้อทุกๆท่านทุกๆคนและตุนศาสตร์น้องมิ้น
ธนา
บ่ขึ้น
กะปู่ว่าให้บวชคันเลขเขาให้บวชว่าซั่นก็เลยสิให้ลูกให้บวชนั่นละ
พี
ครับผมแล้วก็มีการทอดผ้าไตรพร้อมแม่นบ่
พีเอ็น
แม่นแม่นทั่วภาคใต้เก้าเก้าไตพอดีมนต์เก้าวัดพอดี
ครับ ครับผม
มามาทางไหนก็ได้นะส่งส่วนบุญส่วนกุศลไปที่ลูกหลานแฟน เอฟ ซี
นั่นน่ะเราส่งมาใหม่มั้ง
ได้โอนเข้ามาซอยน้องมิ้นเด้อค่ะ
เราส่งมา
ขอขอบบุญขอบคุณทุกทุกทุกท่านทุกๆคนทุกๆเราทุกๆน้ำ ที่ความเมตตาสงสารกับน้องมิ้น ปู่ฤาษีอินทร์บ่ขอให้ปู่อือลือจงอวยพรชัยกับลูกกับหลาน
ส่งไปแล้ว
จงมีโชคมีลาภอำนาจวาสนาบารมีเด้อให้อายุมั่นขวัญยืนให้มีโชคมีลาภกันวันที่หนึ่งกันสู้คู่สู่คนเนาะ สาธุขอบคุณหลายๆครับ
ครับสาธุครับ ครับขอบคุณครับ นะครับภาพและเสียงอาจจะ บ่นิ่งปานใดเนาะครับเนาะหนาวบรรยากาศหนาวเย็นนะครับ อยู่ที่ บึงกาฬจังหวัดบึงกาฬนะครับ บัดนี้ก็จะได้เดินทางต่อนะครับ ไปที่ บึงโขงหลงนะครับ ทางบึงโขงหลงทางภูลังกาพุ่นละครับ เอาก็ ขอ ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมมากด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แก่ทางช่อง ทองใสพารวย กดแชร์ก็ขอให้ท่านได้กดไลค์ขอให้ท่านรวย กดทั้งแชร์ทั้งไลค์ทั้งคอมเมนต์ด้วยให้รวยๆเฮงๆปังๆชมอย่างไม่ข้ามโฆษณาถือว่าท่านล้ำเลิศประเสริฐศรีให้ท่านโชคดีตลอดปีและตลอดไป ในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกห้า ให้ท่านได้โชคได้ชัยรางวัลใหญ่ๆกันไป พร้อมด้วยสามตัวบน สองตัวบนสองตัวล่างตรงๆ สำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์พิพัฒนมงคลกันทุกทุกท่านสวัสดีครับผม